การเดินทาง
ไปครับ
เดี๋ยวเล็งกล้องไปทางผู้หญิงสองคนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ก็กำลังจะขึ้นรถไฟแล้ว เจอกัน
ขึ้นนี่ขึ้นรถไฟครั้งแรกเลย
เจอกันครั้งแรก
ครั้งแรก
มันต้องสนุกแน่
สนุกแน่
นี่ถ่าย VLOG
อย่าไปคิดมากสนุกสนุก
แรงๆโอ้ยล่วงไปข้างหลังอีก
เลยช่างมันช่างมันไม่ได้แล้วแหละ
บ๊ายบาย
พี่ตุ๊กปวดหลัง
หน้าหมัก
โดนลมด้านเดียว ไม่เคยถ่ายเลยไงวะ
แจ็คพูดอะไรนะ แจ็คพูดอะไรนะ
ตอนนี้ก็กำลังจะมา check sound กันนะครับที่งานของ Popular Music Asian Beat นะครับ ก็เดี๋ยวพาเด็กๆมา check sound ตอนนี้ เขากำลังตั้งเครื่องอยู่ครับ เดี๋ยวเขาเดินลายกีตาร์ลายเบสลายเปียโนเสร็จแล้วเราก็คงได้ขึ้นไปเตรียมของเวทีกันครับ
อ่า
ปีเขาได้ไหมเนี่ย ปีเขาได้ไหมเนี่ย
สัมภาษณ์เลยตื่นเต้นไหม
รู้สึกไงครับ
เสียวๆนิดนึงครับ
ลงที่จะกลับ
รู้สึกไง
ชี้ชัดครับ ชี้ชัด กลับ จงที่จะกลับ
ถ่ายใคร
เองอะ
เอาเหรอ
เอาไม้โปรมา
ทำไม
รู้สึกไง
รู้สึก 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 รู้สึก
พอหมดเวลาคนอื่น
ยก รู้สึกไง
ก็นิดหน่อย
อะไรนิดหน่อยวะพี่เหรอ
ปวดขี้
แข่งกับโชว์อ่ะใช้ไม้
เจครับ
นี่เพิ่งตื่นมาเลยเนี่ยดูหัวมันดิ
รู้สึกยังไงครับ
ซูมตรงนี้ซูมตรงนี้
เสียวครับ ตื่นเต้น
หัวมันเปิงเลยด้วย
ตื่นเต้นนะ
เจไม่พาคนมาด้วยวะ
อยู่ไหนแล้วพี่
เจมาไง
ฮะ เออใกล้ถึงแล้วใช่ไหม โอเคโอเค รออยู่ในฮอลเลย ถามทางเขาก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู
จิ๋ว
อีก
รุ่นเล็กเล่นทั้งเพลงเลยไหม
โอเค
รุ่นเล็กอะเล่นทั้งเพลงเลยไหม
โอเค
ซ้อม รับรู้ที่ไหม
คนถ่ายยังทำ
ในเซ็นทรัลจะมีไหมวะเราก็ไม่รู้ตรงไหนวะ เอองั้นเดี๋ยวเราให้แว็บพาไปแหละเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวเราโทรหาแว็บอีกทีแป๊บนึงนะ
กูแวะดูข้างใน
ผมก็นั่งคุยกับเพื่อน
แจ็ค TK อ๋อเช็ค อันนี้เราก็มา ขอขมาเจ้าที่
มากราบไหว้
กราบไหว้
สวัสดี เจ้าที่แล้วยังไงต่อ
ก็เจ๋งครับ
ก็ไหว้
ก็ขอให้พรุ่งนี้ราบรื่น
นี่ไปเติมซอส
ไม่เพื่อนผม
ไปเติมซอสก่อนบ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปจิ้มก่อน
ตัดเลย
ดู
น่ารัก
เฮ้ยได้กินเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ย อีกรอบแด่ยามาฮ่า Yeah yeah
แต่ยามาฮ่า
มัวแซ่บ
ตอนนี้นะครับก็กำลัง
ของอะไรตอนไป
แดก KFC
อยู่นะครับนี่ ยาอ้าวจัด
เอาเลยไม่
จิ้มซอสก่อนต้องจิ้มซอสก่อน
ตอนไปนั่น
ดูนะ
ไป
อร่อย
ผ่านเข้ารอบถ้าผ่านเข้ารอบ แล้ว ถ้าเกิดเราชนะ แจ็คก็จะ ชนะ
นี่คือบนหรืออะไรไม่ขอ
ไม่บนก็บอกแล้ว ก็ขอถ้าแจ็คชนะก็ขอให้แจ็คชนะ
ถ้าบนนี่มาไม่ได้ มาไม่ได้นะ
ไม่รู้มุกมันแน่นอนเลย
ไม่ขอ ไม่งอนพี่บอก
ตัวนี้ท่าทางกำลังจะกินกันมันไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า
ตอนนี้มันเอามือมาแล้วใครตีมือมัน
ตัวนี้เป็นไงบ้างฮะ
อิ่มแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปทำสายแจ็คเป็นลูกเบ้เด็กๆต่อครับวันนี้
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มาอยู่แทนที่จะได้เป็นครูครับขอระบายความทุกข์หน่อยแทนที่จะได้เป็นครูครับแต่เสือกต้องมารับใช้พวกมันอีกสายแจ็คพังก็กู เอฟเฟกต์พังก็กู เหนื่อยจริงๆครับ
เขาคือ
มาก
โอ้
นี่เรามีตาซูเปอร์แมนนะ แต่
ถ้าเขาไม่ใส่เสื้อนี้มาเขาไม่เป็น ก็ไม่มีใครให้เขาเรียกช่วย
ฮะ
กล่าวอำลาหน่อยกล่าวอำลา
ก็เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมนะครับเดี๋ยวถ้ายังไง มีเวลาว่างเดี๋ยวจะถ่ายทำต่อที่โรงแรมครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ stage ที่เรียบร้อยก่อนครับเจอกันที่โรงแรมครับ
ที่โน
ที่โน
ต่อไปท่อนอะไร
ได้ใช่ไหม
กินใจ
เงียนคนเดียว
แล้วไม่อยาก
ตามความจำกี่กิก
นี่นอกจากจะฟางห้องข้างๆแล้วเดี๋ยวห้องด้านล่างเขาก็ขึ้นไปกระทืบ
พี่แจ็คกี่กิกนะพี่แจ็ค
5 8
8
4 8หายแล้ว
โอ้โห
แล้วมันถ่ายได้40 นาทีแล้วเว้ยแบบ high quality
เฮ้ย
เรามาเล่นกันก็ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว ก็พรุ่งนี้เหลือไม่กี่สิบนาทีหรอกไม่ต้องห่วง
เราบอกใคร
ไม่เอาไหนที่แบบถ่ายนิดเดียว
ตอนนี้นะครับก็กำลังรอขึ้นเวที ไปดูน้องๆดีกว่ารู้สึกยังไง
ไม่พูดอะไรหน่อยครับเจ
ไม่ครับ
พูดอะไรครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ถามว่าอะไรอ่ะ
น้องมุกครับใกล้ประกาศแล้วเป็นไงครับ
เสียวอะไรครับ
เสียวอะไรครับ โยครับว่าไง
ก็ตื่นเต้นครับ
ไงครับน้องแทน
ลงที่จักระ
น้องพลสุดหล่อของเรา
เสียวครับ
เสียวอะไรครับ
เสียวจุดครับ
เฮ้ย
เสียวรุดจุด
ก็ดูเด็กๆครับซนกันเป็นลิงเป็นข้างเลย
มองตากันนะรู้
โอ้ยกูตาม
นี่ครับช่างภาพประจำวงเราครับสุดยอดครับฝีมือเยี่ยมมาก อย่าลืมก๊อปปี้ไฟล์ให้ด้วยนะครับจาน
เนียนมาก
อย่าลืมนะครับ
สตรีเลยครับ อีกประมาณ5 นาทีเจอกันครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้เรามอบเวทีให้กับน้องๆวงแรกของเราเลยนะครับ San for Sando นะครับเชิญครับ
ก็หลังจากแข่งเสร็จมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอฟังประกาศผลช่วงประมาณ 11 โมงกว่าๆนิดๆหน่อยๆ
ไม่ใช่5 โมงเหรอ
แล้วก็
เอา5 โมงใช่เหรอ5 โมง5 โมงเช้าไม่ใช่เหรอ
11 โมงก็11 โมงไง
ก็5 โมงเช้า
ก็11
ก็แล้วแต่บ้านนอกเขาเรียก5 โมงเช้ากัน
คนในกลุ่ม
ก็เดี๋ยว
ไวโอลินสวยมาก
เดี๋ยวเรา
ใช่ไวโอลินสวยมาก
เดี๋ยวเราจะอยู่กันแถวนี้สักพักครับ เพื่อรอฟังประกาศผลเดี๋ยวฟังประกาศผลเสร็จแล้วเราไปทัวร์ขอนแก่นกันต่อครับ
ง่ายๆคือว่าเราไม่มีที่ไปนะครับ เราเดินอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูเก็บข้อมูลหลาย ๆ อย่างไปกลับไป ใช้ในประสบการณ์การทำเพลงต่อ
กินไหมครับน้ำเปล่า
ต่อไปนะครับ
กินน้ำเปล่าไหมครับ จะเอามาโขกหน้าไหมเอาโขกเลยดีกว่าโขกกันเลยดีกว่าป๊อก
งั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันต่อในเบรกหน้าแล้วกันครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวตัดไปทำเรียลิตี้ก่อน Do you know at ยามาฮ่า
ไวโอลินน่ารักมาก
คนสีไม่
ไอหื่นกาม
เจอกันเบรกหน้าครับผม
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะขึ้นรับรางวัลนะฮะฟังผลประกาศ
ไม่รู้จะได้ที่เท่าไหร่แต่มั่นใจมากทุกคนมั่นใจ
ไม่มั่นใจนะ
เป็นไงครับ
ไส้จะพัง
โอเคครับมือเบสเรา
รูปครับ
โอเคอันนี้ห่างมาก
เราไปเจอกันหน้างานแล้วกัน บ๊ายบาย
ผลนายธนฉัตรจงตั้งสัจธรรม และเด็กชายชิสนุพงษ์ชัยสิริพานิชค่ะ จากโรงเรียนดนตรีสยามกลการเดอะมอลล์นครราชสีมา ได้รับเกียรติบัตรยามาฮ่าโกลเด้นไพรส์ค่ะ ฝึกสอนโดยอาจารย์พัชรพันธ์พระศรี
และอีกวงหนึ่งนะครับของรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีวงยูนิตี้ครับ เด็กหญิงณภัทร ณ หนองคาย นายศิวรัตน์จ้อยภูเขียว เด็กชายวิสิตศรีแก้ว นายเศรษฐวุฒิพุทธรักษ์และเด็กหญิงกัญจนาอาเทศครับจากโรงเรียนสยามกลการอุดรธานี ได้รับเกียรติบัตรยา